Kick.
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ อย่างนี้อีกนะคะ และมาพบกับ Mint Cando ช่องที่จะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย และถ้ามิ้นทำได้ ทุกคนก็ทำได้แน่นอน